สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ เราก็ไม่ได้พบกันมาระยะหนึ่งเนาะ ตอนนี้นักลงทุนทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็หวังว่าคงจะสบายดี และสามารถที่จะทำกำไรกับความผันผวนของเหรียญคริปโตกันนะคะ สำหรับใครที่ซื้อถือยาวเหมือนป้าก็น่าจะเป็นช่วงของการ ทยอยเก็บนะคะ แต่ถ้าเราหมดกระสุนที่จะเก็บแล้ว สำหรับสายซื้อถือยาวก็คือนิ่งนะคะ ก็คือรอ รอไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ มีการปรับตัวขึ้นนะคะ จึงจะมีการขายทำกำไรออกนะคะ สำหรับสายซื้อถือยาวก็จะแบ่งออกเป็น สองสายนะคะ คือซื้อถือยาวจริงๆนะ แล้วก็ ซื้อถือยาวแบบมีการคัดนะคะสำหรับ คุณป้านักลงทุนนี้จะเป็นประเภทแรกนะคะ ก็คือซื้อถือยาวจริงๆ ไม่มีการคัดนะคะ ไม่มีการ cut ออเดอร์ ไม่มีการ cut loss การที่จะออกจากออเดอร์ก็คือมีกำไรเท่านั้นนะคะ ส่วนประเภทที่สองนี่ก็ แล้วแต่แนวคิดนะคะ อันนี้ป้าไม่ได้บอกว่าแบบไหนผิดถูกต้องเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ทดลองทำ แล้วก็ฝึกประสบการณ์ด้วยตนเองนะคะ สำหรับสายที่สองนี้เขาจะ ทำการ cut loss นะคะ ถ้าเขาเข้าที่สูงมากนะคะ เขาอาจจะ cut loss แล้วก็ลงมารับที่ราคาต่ำๆนะคะ หรือมีการเปลี่ยนไปซื้อขายเหรียญอื่นนะคะ โดยมองภาพรวมของพอร์ต เป็นสำคัญนะคะ คนที่ทำแบบนี้ได้ก็มีเหมือนกันค่ะ ที่ทำแล้วก็สามารถคืนทุนแล้วก็ทำกำไรได้ในระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่ก็มีอีกเหมือนกันนะสายที่สองนี้ที่ เข้าไปรับแล้วปรากฏว่าร่วงลงไปอีกนะคะ แล้วก็เป็นวงจรที่ เข้าแล้วคัดเข้าแล้วคัดนะคะ จนกระทั่ง ทุนหมดหรือว่าทุนเหลือน้อย จนไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการคืนทุนได้นะคะ อันนี้ ก็มีหลายๆแบบนะคะ ป้าก็จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครสนใจที่จะ ลงทุนในแบบไหนนะคะ แต่สำหรับป้ายังคงยืนยันนะคะ เพราะว่าป้าเข้าตลาดมาตั้งแต่ เริ่มมีคริปโตนะคะ ก็ใช้สไตล์นี้ในการลงทุนมาตลอดนะคะ หลักการในการที่จะเข้า ลงทุน แบบถือยาวนี้นะคะ จะไม่ใช้เงินทุนเยอะนะคะ จะไม่ใช้เงินทุนเยอะ ต้องเป็นเงินที่เย็นจริงๆ เป็นเงินที่ ยอมรับการถูกดองได้นะคะ หรือแม้แต่ยอมรับว่ามันจะสูญเสียไปทั้งหมดได้นะคะ อันนี้ ก็ สามารถที่จะใช้ สไตล์การซื้อถือยาวในสายที่หนึ่งแบบที่ป้าเป็นนะคะ อันนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า เข้ามา ซื้อเป็นหลัก หลักล้าน คือแต่ว่าถ้าป้าพูดพูดเป็นตัวเงินมันก็อย่างว่าเนาะเพราะว่าบางคนหนึ่งล้านของเขานะคะอาจจะเป็นเงินที่เขายอมรับความสูญเสียได้เนาะเพราะฉะนั้นเราไม่พูดเป็นตัวเงินดีกว่าเอาเป็นว่า ถ้าไม่ใช่เงินเย็นจริงๆเงินที่จะสูญเสียได้จริงๆนะคะ ก็ป้าแนะนำว่าอย่า อย่าซื้อถือยาวเลยนะคะให้ไปทำแบบอื่นหรือไป ลงทุนในแบบอื่นๆหรือตลาดอื่นๆนะคะแต่ถ้าในตลาดคริปโตนี้ สำหรับคนที่เป็นนักลงทุนมือใหม่แล้วยังไม่ เรียนรู้ในการใช้เทคนิคต่างๆนะคะแต่ก็จะมีข้อโต้แย้งอีกแหละค่ะว่าสำหรับคริปโตแล้วเทคนิคมันใช้ได้ไหมนะคะคือมันจะมีการโต้แย้งอะไรกันตลอดนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวเราแล้วนะคะที่จะเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์นะคะแต่ถ้าจุดเริ่มต้นจริงๆป้าก็จะแนะนำว่า ลงทุนน้อยๆใช้เงินน้อยๆนะคะเงินที่ยอมรับการสูญเสียได้นะคะใช้เพื่อการลงทะเบียนเพื่อการเรียนรู้นั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่ป้าจะย้ำนะคะ เอ่อมันจะมีคนหวังดีมากมายหลายหลายแบบนะคะที่จะเข้ามาทางแชทนะคะแชท Facebook หรือเข้ามาทาง ไลน์ บางทีเขาก็ติดตามเราจากทางกลุ่มเอ่อ Facebook หรือว่ากลุ่ม ไลน์ นะคะหรือว่าอื่นๆนะคะที่จะเอ่อเป็นผู้เสมือนหวังดีนะคะแล้วก็จะส่งลิงก์ส่งอะไรต่างๆแล้วชักชวนให้ลงทุนนะคะบอกว่าจะได้กำไรอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งจริงๆคริปโตถามว่ากำไรร้อยเท่าพันเท่าเป็นเรื่องปกติไหมปกติค่ะแต่มันจะมีวงรอบของมันนะคะวงรอบของมันไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าหนึ่งเดือนได้เท่านี้เปอร์เซ็นต์สองเดือนถ้าคุณลงเงินจำนวนเท่านี้หนึ่งเดือนคุณได้เท่านี้สองเดือนสามเดือน หกเดือนหนึ่งปีคุณจะได้เท่านี้ถ้าหาคนมาสมัครภายใต้คุณนะเป็น referral แล้ว เอ่อเป็น referral แบบแอบแอบแฝงนะคะคือ referral จริงๆเนี่ยจะต้อง rate เดียวนะคะมีแค่ rate เดียวนะไม่มีการจ่ายต่อเป็นทอดๆนะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นแบบ เอ่อ ให้สมัครไปห้าทอดสิบทอดอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เปอร์เซ็นต์จะลดลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะอันนั้นเป็นระบบของแชร์ลูกโซ่นะคะที่แฝงมาโดยใช้คริปโตเป็น Product เท่านั้นเองนะคะ ใช้คริปโตเป็น Product ตัวหนึ่งนะคะในการที่จะไปหลอกล่อและหลอกลวงชักชวนนะคะซึ่งในอดีตเนี่ยมันมีมากมายหลาย Product นะคะที่ถูกเอามาทำแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพวก coin ต่างๆหรือหรือว่าแม้แต่ลอตเตอรี่นะคะหรือแม้แต่ ตุ๊กตาดินเผาหรือว่า ต้นไม้นะคะ การปลูกพืชชนิดต่างๆ อะไรพวกนี้นะคะ มันสามารถที่จะเอามาหลอกกันได้หมดนะคะ หรือแม้แต่ระบบ แอปพลิเคชันต่างๆ ที่ไม่ได้เข้าไปอยู่ใน Play Store นะคะ หรือบางครั้งแม้แต่อยู่ใน Play Store ก็ยังมีการหลอกลวงเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอ่อฟังหูไว้หูนะคะ แล้วก็ อย่าเห็นแก่กำไรที่ ฝากเงินเข้าไปอย่างเดียว แล้วก็แค่นั่งดูดูมันวิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วก็ดูว่ามีคนมาต่อเราเท่าไหร่ แล้วมันได้กำไรมันซึ่งมันมันง่ายเกินไป ถ้าอย่างนั้นคงไม่มีคนจนในโลกมนุษย์นี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะลงทุนในคริปโตนะคะ ก็ควรที่จะเข้าไปแอปพลิเคชันโดยตรงนะคะ ที่ทุกคนเขาให้การยอมรับในวงกว้างนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็มีไม่กี่แอปพลิเคชันไม่มีมีไม่กี่โบรกเกอร์นะคะ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะคะ ถ้าอะไรที่มันแบบคนน้อยเกินไปใหม่เกินไปหรือว่ากำไรมากเกินไป อันนั้นก็เราก็ชะงักไว้นิดนึงนะคะ ชะงักไว้นิดนึง แล้วก็หาข้อมูลก่อนนะคะ สอบถาม เพื่อนๆในกลุ่มก่อนนะคะ อันนี้ป้าก็ขอเตือนนะคะในในเรื่องของการลงทุนในตลาดคริปโตนะคะ ตลาดคริปโตมีข้อดีค่ะ ก็คือว่ามีความผันผวนสูง ซึ่งมีโอกาสที่จะทำกำไรสูงค่ะ เข้าที่ต่ำและขายที่สูงเนี่ยมีโอกาสกำไรมากมายมหาศาลนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราไปพลาดนะคะ เข้าที่สูงนะคะ แล้วก็รอราคาไม่ได้นะ ราคามันร่วงลงไป สู่ก้นเหว แล้วเราก็ไปคัดไปขายอันนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะหมดตัวในพริบตาได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็เตือนด้วยความหวังดีนะคะสำหรับการลงทุนในตลาดคริปโตนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อคลิปว่าเตือนนักลงทุนในตลาดคริปโตโดยคุณป้านักลงทุนก็แล้วกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปต่อไป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามคุณป้านักลงทุนทางช่อง YouTube นะคะ น่าจะเป็นการติดต่อกันที่ ไม่เสี่ยงปลิวมากที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง Facebook ส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่าคุณป้านักลงทุนนี้ทาง Facebook เขาได้เตือนมาแล้วนะคะ ว่าอาจจะปิดนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube คุณป้านักลงทุน รบกวนติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้าค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ